สุขสบายดีพี่น้องตั้งไลข่อยเป็นไอหักเป็นผู้แพ้เสียงห้องหนังสือพิมพ์สิบสองปันนาบ่เดี๋ยวข่อยอยู่ในปิ้นจานลาทาสิบสองปันนาบ่เดี๋ยวข่อยได้โจตั้งไลเขาไปต้องตีของลาทาหันโฮจักสือแผวเฮดังให้สือแผวพี่น้องตั้งไลสือแผวเสียแล้วหังเฮาได้ได้พิจารณาจ้องการต่อสังเฮาเขาลาทาได้ได้พิจารณาจ้องการต่อสังตั้งไลเฮาโจกันเขาไปต้องหนังกัน พี่น้องตั้งไลเฮาเอาเซอร์จีเศร้าเจียนข้างมาเถินเสียแล้วก็เขามาตีอันเจียนตีหนีทุ่งปลานี่เอาใส่โฮอันเจียนอันนั้นกุนเฮาในสาเจียเถินเสียแล้วบ่มีการสั่งเฮาเจียนเขามาตีหนีใดอยู่ตีหนีตัวข่อยดูแดดเติ้นพี่น้องตั้งไล ขีลาทายาถาป้าข้องโคจังแตกจังไหมยาปียาเบอและผาฟุ้งนี่ พี่น้องตั้งไลที่นี่ก็เป็นที่ซื้อแถวละท่าบ่เดี๋ยวเฮาไปจงกันเขาไปจองดู อันนี้ก็เป็นโฮจักสือแผวละท่าบ่เดี๋ยวเฮาเซียนรอมาซื้อต้องดูสือแผวละท่านี่เฮาจักได้ป่าเซินฝันเจินใบสักขี้ตุนโต บ่เดี๋ยวเฮาเซียนมาซื้อต้องดู เฮาเซียนเต็กตีสือแผวนี้
请在左侧选择到达车站。
แล้วนี่หังเฮาได้ได้เซียนเฮาได้เลยเขาได้ไปตินใน เขาได้ไปเมืองฮัมก็เซียนอัน กาลันปา ออกมาเสียแล้วเต็กเขาไป แล้วนี่เขาได้ต้องดีตีออกไปในปิ้นจานสิบสองปันนาตีนี้ไปในปิ้นเมืองฮัมกะลันปาแล้วนี่เขานี่ได้เซียนเขาได้เมื่อยำได้
请选择乘车日期。
เดือนสิบสองหกหกคำ ตอนลงไป
请选择车次。
อันนี้ออกมาเถินเขาเจนจะต้องดูจะประเจ็บแมนบ่แมนแล้วเต็กเข้าไป
请选择票种、级别和张数。
อันนี้นี่มีแผวเชิญเรินแผวลูกอ่อนและแผวลูกเพนตั้งหลายดาวอันไหนก็เชียนอันนั้น ต่อมาในเลือกตีนังอันนึงในเป็นเออเติ้นโจอันนึงในเป็นยีเติ้นโจเขาเลือกตีเออเติ้นโจเหินต่อมา
正在处理，请勿离开。请将购票证件放置在下方时。
เอาใบสักเกตุนโตไว้วางตีเออตายเซินฝนเจินหนี
正在处理，请勿离开。
เขาได้ถาบุญน้อง
验证有效，请取走。请输入需要预留的手机号。
บ่เดี๋ยวเขาได้ได้เต็กเขาโซจีเขา เต็กตีโคชี่ยันเจินมาหนี หังเอาได้ได้เอาโซจีอันหังเอาแต่เจ้าเต็กเขาไปหันนี่ฝาต้อนสินอัน ฝาอันนี้ไปเถิดเสียแล้วเขาได้ถ่ายอยู่บุตรหนึ่ง ยี่เหลียวฉันกงบ่เดี๋ยวทั้งเฮาก็ได้ได้ต้องดูกามันสิบเหยียนโซชีไฟเบาสังเฮาแมนเขียสิบเหยียนเฮาเตียนดีเฉยันปินจื้อฝูที่นี้
请选择支付方式。
นี่มันมียินขังค่ามันมีจื้อฝูเป้ามันมีไว้สินเดี๋ยวตัวข่อยนี่เต็กอันตีไว้สิน มันออกมาเสียแล้วในห้างเฮาได้เอาเซาจีเฮาตัวเดียวแล้วมา เศร้าอีเศร้าที่นี้ การรถนี่สิบเยนแม่นเหินแล้วก็เต็กติดซื้อฝูที่นี้ เขียเถินเสียแล้ววันเชิญ พี่น้องตั้งไล่เอ๋ยกัน รถลัดทาก็ซื้อเถินเหินเหมือนอีเหินตั้งไล่หูจ่างแล
先选择
กำแม่รถลัดทาละปิ้นวันนี้ก็เฮาขายอยู่กำแม่รถลัดทาละปิ้นวันไปเอ่อวันที่สองวันที่สามก็เฮาเอาแผวนี่แล้วปอกไปเหินฮอดเวลาเฮาก็ปอกมาขี่ลัดทาก็ได้เหินพี่น้องตั้งไล่กำลังสู้เจ้าก็จังไข่โคจักซื้อแถวราคานี่มาที่เวียงไทยที่นี้ซื้อแถวราคาก็ได้ที่นี่นี่ปิ้นที่ ซื้อแถวราคาและถุยแถวและใกล้เวลาขี่ราคาก็ได้นั่นแหละตั้งไล่
抖音。